สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือเสียงของทนายอารมณ์ดีนะครับ วันนี้ทนายอารมณ์ดีก็จะมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับ เรื่องของเรื่องวันนี้ก็จะเล่าเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนของเรานะครับ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น เราจะได้เจอแต่สิ่งดีๆเราต้องปฏิบัติอย่างไร ฟังดีๆนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นบนท้องถนนนะครับเมื่อมีผู้บาดเจ็บ หรือไม่ก็แล้วแต่เราก็ต้องหยุดรถให้ความช่วยเหลือนะครับไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดนะครับ เราก็ต้องหยุดดูและให้ความช่วยเหลือนะครับมิเช่นนั้นแล้วเราจะมีความผิดตามพรบจราจรมาตรา เจ็ดสิบแปด นะครับ และท่านก็ต้องแจ้งเหตุต่อตำรวจท้องที่หรือแจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงานหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงทันทีนะครับ แม้เราจะเป็นฝ่ายถูกก็ตามนะครับ แล้วหากมีผู้บาดเจ็บหรือมีผู้เสียชีวิตนะครับ เราก็ต้องแสดงความมีน้ำใจหรือมีมนุษยธรรมตามสมควรนะครับ และเราก็ต้องให้ความช่วยเหลือคู่กรณีตามฐานานุรูปของเรานะครับเท่าที่เราจะช่วยได้นะครับ และเราก็อย่าแสดงความก้าวร้าวหรือทะเลาะกับคู่กรณีเด็ดขาดนะครับ การแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจกับคู่กรณีการมีน้ำใจต่อกันในการใช้รถใช้ถนน นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ หากเราไปก้าวร้าวหรือทะเลาะเบาะแว้งปัญหามันอาจจะบานปลายนะครับสำหรับเรื่องดีๆวันนี้ก็คงได้พูดดีๆไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ